สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะแม่ไหมก็มาอยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานค่ะ วันนี้ก็มาถางหญ้านะคะ ตรงที่ปลูกพริกนะคะ มีคนเข้ามาเห็นนะคะเขาบอกว่าเนี่ยต้นพริกเหรอมองแทบไม่เห็นเลยค่ะก็ลองปลูกตรงนี้ดูนะคะครั้งแรกเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่าเพราะว่า ดูสิคะไม่มีความสมบูรณ์อะไรเลยนะคะไม่โตเลยค่ะดินตรงนี้แม่ไหมมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นดินที่เราขุดขึ้นมานะคะทำร่องน้ำมะพร้าวน้ำหอมค่ะปลูกไว้ประมาณ30ต้นนะคะส่วนด้านนี้แม่ไหมเองก็เพิ่งจะลงปลูกนะคะถ้าปลูกปีที่แล้วก็คงจะทันกันนะคะแม่ไหมไม่ได้ปลูกปีที่แล้วเพราะว่าเรามัวแต่คิดว่าอยากจะปลูกพืชชนิดอื่นนะคะ เขาว่าปลูกมะพร้าวน้ำหอมดีแม่ไหมก็เลยลองปลูกค่ะเผื่อว่าอนาคตจะได้สบายบ้างนี่แม่ไหมก็ปลูกมะละกอด้วยนะคะค่อนข้างที่จะปลูกเยอะมากๆเลยนะคะในปีนี้แม่ไหมชอบกินอะไรแม่ไหมก็ปลูกในสิ่งนั้นเลยนะคะปลูกในสิ่งที่เรากินค่ะ วันนี้พามาดูต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะที่ปลูกเอาไว้นะคะบนร่องน้ำปลูกด้านซ้ายมือนะคะก็คือปีนี้เพิ่งจะลงปลูกเริ่มต้นเริ่มเอียงขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่แม่ไหมปลูกนอนราบเลยนะคะเพื่อต้องการให้ต้นน่ะเตี้ยนะคะ การปลูกก็ปลูกแบบง่ายๆนะคะตามสไตล์ของแม่ไหมเองนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะเพราะว่ายังไงมะพร้าวเขาก็เติบโตอยู่แล้วนะคะเพียงแค่เรามาให้น้ำนะคะบำรุงเขาบ้างเล็กน้อยนะคะแม่ไหมเองยังไม่ได้ทำระบบน้ำดีนะคะก็ต้องเดินตักน้ำรดเขาทุกวันเดี๋ยววันนี้แม่ไหมก็จะมาคลุมฟางเขานะคะแม่ไหมก็จะขุดหลุมเพื่อให้น้ำขังนะคะแล้วก็จะใช้ฟางนะคะฟางเก่าๆนี่มีประโยชน์ก็อย่าทิ้งนะคะมาคลุมให้ต้นมะพร้าวยังเป็นปุ๋ยด้วยนะคะมีประโยชน์มากๆแล้วก็ยังช่วยรักษาความชื้นด้วยนะคะทำให้น้ำที่เราลดลงไปเนี่ยยังเปียกมีความชื้นอยู่ตลอดก็อยู่ได้นานค่ะเนี่ยนะคะเรา จริงๆแม่ไหมก็ต้องทำทุกต้นนะคะแต่ก็ยังไม่มีเวลาได้ทำค่ะ ทำแบบนี้นะคะก็ต้นมะพร้าวน้ำหอมก็จะโตเร็วมากๆด้วยค่ะ นอกจากเราคลุมฟางแล้วนะคะเรายังจะต้องมาใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะปุ๋ยที่มีอยู่รอบๆตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูนะคะสามารถนำมาบำรุงต้นมะพร้าวได้เลยแม่ไหมก็จะโรยไปบนฟางแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบนี้มะพร้าวโตเร็วมากๆเลยแม่ไหมไม่ได้คลุมฟางไปที่ลูกมะพร้าวหมดนะคะเหลือให้เขาด้วย แล้วก็ที่คอเนี่ยเราไม่ได้คลุมแน่นเกินไปนะคะก็ค่อยๆดูนะคะว่าที่คอของมะพร้าวก็อย่าให้ดินไปทับถมบริเวณคอของเขานะคะเพื่อที่เขาจะได้ขยายใหญ่ขึ้นค่ะหลังจากที่เราคลุมฟางให้ปุ๋ยเรียบร้อยแม่ไหมก็จะรดน้ำนะคะวิธีรดน้ำแม่ไหมก็จะตักราดรดอย่างนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราขุดร่องน้ำเราก็เลยปลูกต้นไม้นะคะ ให้มากที่สุดบริเวณร่องน้ำนี้ แถวบ้านแม่ไหมยังไม่ค่อยมีใครหันมาทำเกษตรผสมผสานมากนะคะแม่ไหมก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะสำเร็จเรียบร้อยแล้วไปหนึ่งต้นนะคะ ในสวนแห่งนี้นะคะแม่ไหมก็จะคลุมฟางแล้วก็ให้ปุ๋ยขี้วัวแบบนี้นะคะ ทั้งต้นเก่าแล้วก็ต้นใหม่เลยนะคะ ก็ประมาณ 30 ต้นนะคะ ก็จะทำให้เสร็จนะคะ ก่อนที่ฝนจะตก ลองทำดูนะคะ การบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมแบบนี้ทำให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมโตเร็วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ